ตอนกลางวันเงียบสงบดีนะครับ ตอนนี้ประมาณ เก้าโมงสี่สิบนาทีนะครับ นาฬิกาผมอาจจะเดินช้านิดหน่อย นี่คืออยู่ด้านข้างบ้านนะครับ หันหน้าออกถนนหน้าหน้าทางนะครับ ก็ได้รดน้ำ พวก <laughs> พวกตะไคร้ริมรั้ว พวกมะม่วง ที่กำลังโตมันลดหน่อยครับ เพื่อให้มันชุ่มชื้น เดี๋ยวผมจะกลับไปกรุงเทพหาตังต่อนะครับ มาได้วันนี้วันที่สามละ ตรงกับวันเสาร์นะ วันเสาร์ นี่คือยังเอ่อยังไม่เสร็จนะครับ บ้านน้อยเขาใหญ่ผม นี่คือประตูประตูด้านข้าง เหมือนกับว่ามันจะตกนะ มันตกคือน้ำหนักมันทิ้งลงนะครับ ต้องหาอะไรมาหนุนตรงนี้สักหน่อย สีว่าจะซื้อมาทาเพิ่มนะ มัน มันไม่พอ มันอมทาไปแล้วมันอมนะ ต้องซื้อสีมาทาเพิ่ม ผมชอบลายนี้นะครับ เออ ชอบตามงบประมาณนะครับ ชอบสี ชอบสีสแลก นี่ด้านหลังบ้านรกนะครับ รกหน่อย เพราะเมื่อเช้าผมเอาจอบไปดายหญ้าทางหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านเสร็จแล้ว หลังบ้านยังนะครับ เป็นหญ้าดอกหนาม โคตรเจ็บเลย เจ็บใจมันขึ้น จะจะดายจะดายหญ้าหรือจะใช้จอบดี เพราะว่ามันเป็นหินลูกรังด้วยนะครับ ในการดาย ถ้าเป็นหน้าฝนนะขึ้นปุ๊บ แป๊บเดียวนั่นแหละครับ ขึ้นโต โอ้โห น่ากลัวมาก ก็รดน้ำต้นไม้เพิ่งเสร็จสักพัก เอาให้ชุ่มๆเลยนะครับ ผักสวนครัวหลังบ้าน เนี่ยแล้วดูแรงจะเป็นอย่างนี้แหละครับ มะละกอผมก็ไม่ได้กิน เพราะว่ามันแล้งน้ำนะครับ ดูมะละกอต้นรีบผอมเลยครับ เหมือนคนอดอาหารอดน้ำนะครับ นี่ครับ ผมต้องไปหางบประมาณโดยเร็วเลย มาทำให้มันเสร็จ จะได้มีที่พักนะ เพราะว่าตอนนี้ผมพัก เอ่อ บ้านน้องสาว ชั่วคราวนะครับ พักมาตั้งแต่โควิดช่วงต้นๆแล้ว ตอนนี้กำลังเก็บเคลียร์ของทุกอย่างรดน้ำต้นไม้ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะครับ นี่ครับ ผมพักบ้านหลังนี้นะครับรถจอดอยู่ครับ นี่ครับนี่คือจะไปถ่ายบ้านด้านหน้านะครับ เมื่อเช้าไดหญ้าละเรียบร้อยเสร็จทุกอย่าง เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกเพราะว่ามันมีดอกมีอะไรหญ้ามันแก่มันออกดอกนะครับ นี่ครับ อยู่ใต้มุกหลังคาหน้าบ้านนะครับ ก็ไดหญ้าในส่วนตรงนี้นะครับเนี่ย ไม่โฟกัสอะไรครับได้ไดหญ้าละ ส่วนที่เป็นพุ่มๆตรงนั้นน่ะเป็นถนนนะครับ ผมไม่เอาออกเพราะว่าให้หญ้ามันเกาะไว้ เวลาฝนตกน้ำมามันจะได้เกาะดินไว้ ดินมันจะไหลตามไปกองอยู่ข้างล่างนะตรงนี้ก็จะเป็นร่องร่องลึกมากเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปเก่าๆผมผมถ่ายไว้นะมันจะเป็นอย่างนั้นครับ ฝนก็ตก สมมุติว่าฝนตกไม่แรงพอประมาณครึ่งหนึ่งสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่น้ำน้ำน้ำลงมาจากข้างบนนี่มันแรงมาก ลงไปข้างล่างนู้นแรงมากนะครับ สังเกตได้จากคลิปเก่าๆที่ผมถ่ายนะครับ นี่ครับ หิน น้ำมันลงลงมาจากหลังคามุกนะครับ มันก็จะมาเซาะดินบริเวณดินนี้ยังไม่ถึงปีนะครับ ยังใหม่อยู่ เซาะดินมามาข้างล่างเนี่ย แต่โอเคผมเอาอิฐบล็อกมาวางกั้นๆไว้นะครับ เพราะอิฐบล็อกผมเหลือประมาณสองเลทนะครับ เกือบห้าร้อยก้อน คุมคุมไว้ จริงไม่ต้องคุมก็ได้ คุมไว้ครับ เพราะว่าผ้าใบผมไม่ได้เสียอะไรนะครับ ดินมันไหลลงนะครับ เนี่ย ไหลเนี่ยฝนตกมาเนี่ยครับ ลงมาตรงนี้ก็จะไหลลงไปข้างล่างก็มากั้นไว้ก็โอเคครับเนี่ย ดินมันเต็มเลยเห็นไหมครับ กั้นไว้ไม่ให้มันไม่ให้มันแบบไหลลงไปเยอะ ดีกว่ากองไว้เฉยไม่ทำอะไรเลยนะครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่ง เท่าที่จะจะมีของที่นำมาป้องกันได้นะครับ เพราะงบเราก็หมดไปแล้ว ตอนนี้ผมจะทยอยซื้อ ซื้อของที่มันจำเป็นก่อนนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะนับหนึ่งซื้ออะไรก่อน ใจผมนะอยากจะซื้อที่ถังเก็บน้ำนะครับ เพราะที่นี่มันค่อนข้างขาดน้ำก็จะซื้อถังเก็บน้ำก่อนอย่างเช่นเขาเรียกอะไรนะถังที่มีขายตามถังสมัยใหม่นะไม่ไม่ใช่โอ่งนะครับ เป็นถังแบบมันเก็บน้ำได้เยอะ แต่เลทเงี้ยที่เก็บน้ำนะครับ พันลิตรสองพันลิตรเนี่ยก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่งบประมาณ ต้องหาทำเลที่ตั้ง แล้วก็หลังคานี่ทำเสร็จแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ทำรางนะครับ ยังไม่ทำรางน้ำ โอเคมาเช็คความเรียบร้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ เวลากลับจะได้ไม่ลืมข้าวลืมของ สายยางนี้ผมต่อไว้ก่อนเผื่อผมได้รดน้ำอีกก่อนกลับ จะรดให้ชุ่มๆเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะหลุด หน้าแล้งไปก็หลายเดือนนะครับ โอเคนะครับ ได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ